สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง และโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง มากกว่า ยี่สิบแปด ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีดวงเกิดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงรายละเอียดเฉพาะรายบุคคลเพิ่มเติมมากขึ้น ตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน สิบ ใบให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ The Magician ไพ่ใบที่สอง Queen of Swords ไพ่ใบที่สาม Five of Cups ไพ่ใบที่สี่ Justice ไพ่ใบที่ห้า Ten of Swords ไพ่ใบที่หก Six of Swords ไพ่ใบที่เจ็ด Four of Pentacles ไพ่ใบที่แปด The Chariot ไพ่ใบที่เก้า King of Swords และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Seven of Pentacles เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือน มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหตุการณ์ในอนาคตก็คือตัวคุณจะมีโชคเรื่องงานใหม่เข้ามาให้ทำนะครับ เช่นไปสมัครงานก็ได้งานใหม่ทำหรือว่าหยิบจับธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นฤกษ์ดีมากนะครับ ก็สามารถทำได้ดี หรือว่าไปสมัครงานที่ไหนก็ได้งานใหม่นะครับ ผู้หญิงจะช่วยเหลือตัวคุณ จะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคตหญิงสาวลักษณะผิวดำแดงรูปร่างอวบนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี และยังแสดงว่าในอนาคตจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันเงี้ยจะมีการถกเถียงกันได้ง่ายนะครับ ก็ต้องเอาใจญาติผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงให้มากขึ้นนะครับ หรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนำเรื่องปวดหัวเรื่องเครียดมาให้ก็ต้องพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาอยู่ในบ้านเรือนด้วยกัน แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ซึ่งกันและกัน การทะเลาะจะได้ลดน้อยลงไป และยังแสดงว่าเวลาเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆขึ้นในชีวิตในช่วงนี้ก็ขอให้ตัวคุณเดินทางหนีออกจากปัญหาซะ อย่าเอาตัวเองเข้าไปแก้ปัญหายิ่งแก้ยิ่งยุ่งอุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไป ด้วยตัวของมันเองโดยอาศัยเวลาเป็นตัวแก้นะครับ สุขภาพในอนาคตของคุณให้ระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ปอดหลอดลมไข้หวัดไม่สบายภูมิแพ้อากาศเล็กน้อย แล้วก็โรคเกี่ยวกับกระดูกไขข้อ ปวดเมื่อยตามร่างกายเล็กน้อย และระบบเลือดลมภายในร่างกายนะครับ และจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปตากอากาศพักร้อนท่องเที่ยวร่วมกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย ในวงงานเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ผ่อนคลายจากความตึงเครียดได้เป็นอย่างดี และเดินทางขับรถขับลาไปไหนไม่ควรจะเดินทางลงไปในทิศใต้ภาคใต้ หรือเดินทางร่วมไปกับบุตรหลานบริวารเด็กๆในเดือนนี้ อาจจะมีเรื่องตกอกตกใจเล็กน้อยระหว่างการเดินทางได้ หรือว่าไม่ควรประมาทนะครับ ทำบุญปล่อยสัตว์ที่ใกล้จะตายแล้วจะดี นะครับ หรือพกเครื่องรางของขลังติดตัวในระหว่างการเดินทางบ้างก็จะดีนะครับ และทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรหลานบริวารเด็กๆในวงงานบ่อยอย่าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันต้องใจเย็นๆนะครับ ระวังการขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์กับบุตรหลานบริวารเด็กๆต้องตกลงเรื่องเงินทองกันให้ดีจะได้ไม่เกิดการขัดแย้งกันในภายหลังนะครับ และจะมีการเซ็นเอกสารสัญญาด้านกฎหมายเกิดขึ้นหรือตกลงด้านกระดาษเอกสารบางอย่างขอให้ตัวคุณพยายามใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ พี่น้องเพื่อนสนิทช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีและมีเหตุผลในการพูดจา เพราะฉะนั้นจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกับพี่น้องเพื่อนสนิทเกิดขึ้น เดือนนี้ตัวคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือญาติห่างๆได้ง่ายนะครับ ต้องใจเย็นๆ เวลาไปติดต่อ กับบุคคลสังคมนอกบ้านที่คุณไม่ค่อยจะรู้จักมักจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ เจอแต่คนชอบใช้อารมณ์มาซึ่งคุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยน การทะเลาะใจลดน้อยลงไป และยังแสดงว่าความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นในเดือนนี้ ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน นะคะ ถึงจะได้มา ก็ขอเอาใจช่วยนะครับ และยังแสดงว่าการเงินต้องประหยัดมัธยัสถ์นะครับ ยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนการใหญ่ในเดือนนี้นะครับ เก็บเอาไว้ก่อนจะดี ตัวคุณอาจจะมีความคิดว่าอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเอามาลงทุนทำกิจการอะไรสักอย่าง แต่ค่อนข้างอาศัยเวลาทำงานในระยะยาวถึงจะได้มานะครับ ก็ต้องพยายามหาอาชีพเสริมรายได้จะได้มีเพียงพอนะครับ และยังแสดงว่าจะมีผู้ชายปรากฏตัวในอนาคต อายุมากกว่าตัวคุณลักษณะผิวดำแดงรูปร่างท้วมนะครับ เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีในระดับปานกลางไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับ ต่อไปในเรื่องของการเรียนนะคะทำนายว่าจะสอบผ่านสอบติดนะครับ จะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดดี นะครับ แล้วก็ครูที่เป็นผู้หญิงจะช่วยเหลือตัวคุณและเพื่อนที่เป็นผู้หญิงจะช่วยเหลือตัวคุณได้ดีในเดือนนี้ นะครับ ก็เรียกว่าผ่านไปได้ดีนะครับ บางคนก็สอบติดหรือว่าสอบผ่านได้คะแนนดี ในเดือนนี้นะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่า จะมีโชคเรื่องความรักครั้งใหม่เข้ามาได้ง่ายนะครับ เป็นควีนผิวดำแดงรูปร่างอวบนะครับ เป็นโสดอยู่แล้วก็ไม่ได้หลอกลวงอะไรนะครับ ถือว่าจริงใจ แต่ถ้าคุณมีคนใหม่เข้ามาในเดือนนี้นอกเหนือจากควีนผิวดำแดงรูปร่างอวบแล้วนะครับ คุณก็จะเจอแต่ความรักที่ผิดหวัง เพราะว่าถ้ามีเข้ามาใหม่ๆ คุณก็จะโดน คนรักใหม่ตัดสินใจบอกเลิกกับตัวคุณด้วยตัวของเขาเอง หรือว่าไม่ใช่คู่แท้นั่นเองนะครับ หรือคนรักใหม่นำเรื่องเครียดมาบ่นให้คุณฟังหรือเจ้าอารมณ์นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ แล้วก็มีอารมณ์ขันให้มากกว่านี้จึงจะมีเสน่ห์ แล้วก็ เวลาเกิดอุปสรรคปัญหาเรื่องความรักเดินทางหนีออกจากปัญหาซะ อย่าเอาตนเองเข้าไปแก้ปัญหายิ่งแก้ยิ่งยุ่ง อุปสรรคเรื่องความรักจะผ่านพ้นไปด้วยตัวมันเองโดยอาศัยเวลาเป็นตัวแก้ นะครับ เช่นเวลาทะเลาะกันเนี่ยงอนกันเนี่ยก็ เดินทางออกมาจาก คนรักก่อนนะครับ พอสงบสติอารมณ์อารมณ์ดีแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ก็จะ ทำให้พอคุยกันรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ บางคนก็ใช้โอกาสนี้ เดินทางไปท่องเที่ยว ตากอากาศพักร้อนเปิดหูเปิดตา ทำให้ได้เจอคนรักใหม่แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกันหรือว่าไม่ใช่คู่แท้ ถึงแม้ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วแต่ก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจนั่นเองประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะรักใครก็ตามในเดือนนี้นะครับ คนรักจะเฉลียวฉลาดมีเหตุผล ในการพูดจา ฉะนั้นเนี่ยคนรักจะปรับตัวหาตัวคุณเก่งนะครับ ในกรณีคนที่มีแฟนหรือว่ามีคนรักอยู่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวคุณเองก็ต้องพูดเก่งให้มากขึ้นหมั่นจีบหมั่นคุยหมั่นแชท ถ้าคุณไม่หมั่นจีบหมั่นคุยหมั่นแชทพูดให้มากกว่านี้เนี่ย คุณก็จะไม่มีเสน่ห์ หรือยังไม่มีคนที่ถูกใจเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นคุยให้มากกว่านี้ด้วย แล้วก็อย่าใช้ทิฐิอย่าใช้อารมณ์นะครับ อะไรยอมได้ยอมกันไปก่อน ก็สามารถทำให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ